สวัสดีครับชาว biker ทุกคนนะฮะสวัสดีไปยัง FC MotoGP กลับมาพบกันค่ำคืนของวันศุกร์ที่ 10 เมษายนนะครับ แม้ว่าสถานการณ์การแข่งขัน MotoGP ตอนนี้จะต้องบอกเลยนะครับว่าโอกาสที่จะยกเลิกทั้งหมดทุกสนามในปีนี้เนี่ยมันก็มีสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะไม่ใช่ว่า 50-50 แล้วล่ะกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่แต่ผมอยากจะขอบคุณทุกคนจากใจจริงๆนะฮะที่ยังอยู่ด้วยกันตลอดยังเม้นมาคุยเม้นมาให้กำลังใจกันผมทราบดีนะครับว่าบางทีเนี่ยผมไม่ได้พูดถึงนักแข่งคนโปรดของบางคน สมมุติว่าผมอาจจะพูดเรื่องราวของทีม Honda อย่างเงี้ยแต่สาวก Yamaha ก็ยังมาดูยังมาเม้นยังมาคุยผมชอบบรรยากาศแบบนี้ผม มั่นใจนะครับว่าทุกคนที่อยู่ตรงนี้เนี่ยเกือบจะ 100% เลยก็คือสามารถที่จะแยกแยะได้รักชอบในสิ่งเดียวกันไม่เคยมาแขวะมาอะไรมีอยู่น้อยนิดจริงๆนะครับไม่ถึง 1% นานๆโผล่มาทีแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆน้องๆหลายคนนะครับที่อุตส่าห์แนะนำมาว่าเฮ้ยทำไมคนนั้นคนนี้มีพฤติกรรมแบบนั้นแบบนี้ผมก็ได้เฝ้าดูแล้วก็ได้จัดการไปเรียบร้อยเพื่อที่จะไม่ให้บรรยากาศในช่องของพวกเราเนี่ยมัน เต็มไปด้วยการด่ากันอะไรกันเหมือนช่วงแรกๆนะครับที่ตั้งช่องมาเนี่ยก็ขอบคุณจากใจนะครับที่ทำให้บรรยากาศที่ผมอยากให้เป็นเนี่ยมันอยู่แบบนี้รักใครชอบใครไม่ว่ากันนะครับแต่เราอยู่ด้วยความสามัคคีกันนะฮะไม่แขวะไม่แซะไม่อะไรกันนะฮะโอเควันนี้สิ่งที่จะนำมาเล่าก็คือเป็นในเรื่องความเคลื่อนไหวของคนบ้าทีมหรือว่าซูซูกิ นานๆนะครับจะมีข่าวกับค่ายนี้ออกมาเป็น ความคิดเห็นของ ดาวิดี้บริวิโอ หรือว่าเรียกกันว่าลุงเดนี่แหละนะฮะเป็นกุนซือของทีมนี้ แกก็ออกมาพูดบางสิ่งบางอย่างที่น่าสนใจอยู่เกี่ยวกับลูกทีมทั้งสองคน แล้วผมก็จะวิเคราะห์ในมุมมองส่วนตัวเนี่ยผสมเพิ่มเข้าไปด้วยนะครับกับสิ่งที่แกบอกออกไปแล้วก็ความเป็นมาเป็นไปของทีม Suzuki ณตอนนี้แล้วก็ในอนาคตเนาะ เริ่มต้นที่ความคิดเห็นของลุงเดก่อนนะครับแกก็ออกมาอวยลูกน้องทั้งสองคนนั่นก็คืออาเล็กลินแล้วก็จวานเมียสองนักบิดจากสเปนเนี่ย ก็ออกมาพูดถึงทั้งในอดีตและก็ในปัจจุบันนะฮะตอนนี้ทุกคนทราบไหมครับว่าอาเล็กลินกับจวานเมียทั้งสองคนเนี่ยยังไม่ได้เซ็นสัญญากับซูซูกินะ ยังไม่ได้เซ็นสัญญาใดๆทั้งสิ้นแต่ที่ผ่านมาเราจะทราบว่ามีสัญญาใจ ก็หมายความว่าก็ต่างคนต่างพูดใช่ไหมล่ะกุนซือก็บอกว่าเอ้ยคงจะอยู่ด้วยล่ะนะนักแข่งทั้งสองเองก็ไม่ได้มีท่าทีอะไรว่าจะไปทีมนั้นทีมนี้ยังจะปักหลักอยู่กับซูซูกิ แต่ ณวันนี้เนี่ยมันไม่ได้เซ็นสัญญาผมก็เลยคิดว่า อะไรมันก็เกิดขึ้นได้คำว่าเกิดขึ้นได้เนี่ยผมมองว่ายังไม่เยอะหรอก เปอร์เซ็นต์ที่2คนนี้จะอยู่ในทีมต่อเนี่ยผมว่าก็มีสูงแล้วล่ะโอกาสที่จะไปทีมอื่นเนี่ยมันมีอยู่แต่อาจจะมีน้อยนิดนะฮะ ลุงเดย์ก็บอกว่าจะทำทุกอย่างเพื่อที่จะรักษานักแข่ง2คนนี้ไว้ให้ได้ เพราะว่าทีม Suzuki และตัวแกเองเนี่ยมีความเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวทั้งอเล็กลินและก็จวานเมีย แล้วก็พูดไปถึงอเล็กลินว่าจริงๆเนี่ยนี่คือ3ฤดูกาลแล้วที่ลินเนี่ยอยู่กับ พวกเขามา ลินมาต้องบอกว่าขึ้นมาตอนแรกเนี่ยโอ้โหแบบปีหนึ่งเทอม1เทอม2เนี่ย ล้มเยอะมากนะฮะล้มแล้วเจ็บ ก็เลยไม่แปลกใจนะครับที่เราจะไม่ได้เห็นหน้าค่าตาของนักบิดหมายเลข42คนนี้เลยนะครับในช่วง2ปีแรกที่มาอยู่กับ Suzuki แต่จะมาดังๆสุดก็คือช่วง 2018 นะขึ้นมาแล้วก็มาพีคสุดคือปีที่แล้ว 2019 ก็เพราะว่าคว้าแชมป์ไปถึง2สนามก็คือที่ซิลเวอร์สโตนนะฮะอังกฤษแล้วก็ที่ออสตินอเมริกานั่นแหละ แล้วก็มีโอกาสที่จะขึ้นมาไล่บี้หัวแถวเนี่ยอยู่หลายครั้งหลายคราวจนสุดท้ายก็จบอันดับคะแนนสะสมที่อันดับที่4นั่นก็คืออเล็กลินซึ่งสิ่งนี้มันก็คงจะทำให้ทาง Suzuki เนี่ยก็เห็นว่า นี่แหละคืออนาคตของทีมที่จะเสียไปให้ใครไม่ได้เลยนะฮะ เอาจริงๆเนี่ย Suzuki ไม่ได้มีนักแข่งที่เป็นนักแข่งชื่อดังนะตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันแล้วก็คือจะเป็นเด็กปั้นขึ้นมาใหม่นะส่วนมากจะเป็นแบบนั้นอาจจะไม่มีกำลังไม่มีงบประมาณในการไปซื้อตัวนักแข่งที่มีโปรไฟล์ดีๆดังๆมาร่วมทีมดังนั้นเขาสร้างมาเนี่ยเขาก็หวังนะครับว่ารินเนี่ยจะเป็นอนาคตได้นะฮะ อีกคนหนึ่งก็คือจวานเมียแม้ว่าจะปีแรกจะขึ้นมาเนี่ยอาจจะไม่ดีเท่าไหร่ส่วนหนึ่งก็คงเพราะว่า เจอรัศมีของกวาตาลาโร่เนี่ยกลบ ทุกคนจะลืม3คนที่เหลือเลยนะ rookie หน้าใหม่ปีที่แล้วเนี่ยเพราะว่าอีก3คนเนี่ยฟอร์มก็ค่อนข้างจะดิ่งอยู่ในขณะที่ควาตาลาโร่เนี่ยกระโดดขึ้นมาคนเดียวเลยทำให้จวานเมียเนี่ยอาจจะไม่เป็นที่พูดถึงสักเท่าไหร่แต่ ลุงเดย์เนี่ยแกบอกว่า เป็นแผนระยะยาวที่อยากจะดึงตัวจวานเมียเนี่ยไว้ถึง4ปีเลยอย่างน้อยๆเนี่ยโอ้โหก็ อยากจะถามทุกคนหน่อยนะครับคิดว่านักแข่งคนนี้มีอนาคตมีอะไรที่มันเตะตาต้องใจ Suzuki เขาถึงขนาดที่จะต้องวางแผนระยะยาวขนาดนั้น จริงอยู่ถ้าเป็นอเล็กลินเนี่ยผมอาจจะไม่แปลกใจนะครับเพราะว่าฝีไม้ลายมือก็เห็นอยู่ว่าไม่ธรรมดาแล้วล่ะคนนี้แต่จวานเมียเนี่ยนี่แหละคือสิ่งที่อยากจะถามทุกคนไม่จำเป็นต้องเป็นแฟนคลับ Suzuki ไม่จำเป็นต้องเชียร์จวานเมียนะฮะเรามาคุยกัน ก็อย่างที่เขาบอกไปนะครับว่าเขาพร้อมจะสนับสนุนคืออยากจะทำทุกอย่างเพื่อให้ ดึงเด็กคนนี้ให้อยู่ในน้อย4ปีโอ้โหก็วางแผนไประยะยาวเลยทีเดียวนะครับ ก็คงจะไม่ต่างอะไรกับ rookie ที่ขึ้นมาใหม่บางคนอย่างบัญญาย่าอย่างเงี้ยก็จะเป็นแนวทางคล้ายๆกันกับดูคตินะคือปีแรกเนี่ยอาจจะไม่ได้ใส่ใจอะไรมากมายเท่าไหร่คือเหมือนเป็นวางดึงเกมไป 3 4 5 ปีนู่นนะครับเพราะว่าอายุของนักบิด rookie หน้าใหม่ที่ขึ้นมาปีที่แล้วเนี่ยยังน้อยกันอยู่เลยนะครับแค่ 20 ต้นๆดังนั้นเขาก็ถือว่าให้โอกาสให้เวลาใช่ไหมฮะแต่ทีนี้ทุกคนครับ2คนนี้เนี่ยเป็นข่าวอยู่วับวับแวมแวมอยู่หน่อยนึงอาจจะเป็นข่าวไม่เยอะเหมือนกับมาเกตเหมือนกับ2ยามาฮ่าที่ชิง เซ็นสัญญาต่อไปก่อนหน้านี้แล้วล่ะ คือทั้งโจอานเมียแล้วก็อาเล็กลินเนี่ยเคยมีข่าวว่าดูคติก็สนใจ นี่แหละที่เป็นโอกาสอันน้อยนิดที่ผมบอกว่าเขาจะมีโอกาสไปทีมอื่นเนี่ยเอาจริงๆทีมอื่นมันเสร็จสรรพลงตัวกันหมดแล้วตอนนี้ เหลือแค่ดูคติตอนนี้เนี่ยเอาจริงๆเนี่ยสัญญาก็หมดกันในปีนี้แหละ ถ้าตามบริบทเราเข้าใจว่าเอ๊ะทำไมโดวิโซโซเงียบๆอยู่เราอาจจะมองว่าเอายังไงก็ชิวๆแล้วเขาคงจะ ดูคติคงจะต่อสัญญาให้เขาแบบง่ายดายไม่ต้องลุ้นอะไรก็อาจจะใช่อยู่แต่ถ้าเป็นคนอื่นมันก็ไม่แน่ใช่ไหมครับนั่นแหละ ดังนั้นไอ้ข่าวลือที่มันเล็ดลอดออกมาหน่อยนึงเนี่ยผมก็เชื่อว่ามันก็ต้องมีมูลบ้างละ สิ่งนี้แหละผมว่าลุงเดย์แกก็แอบกลัวๆอยู่เหมือนกันนะ ก็เลยจะต้องรีบออกมาอวยนะฮะรีบออกมาผมใช้คำว่าอวยแต่ผมไม่ได้ว่าพูดในเชิงหมั่นไส้นะ คือต้องเรียกว่าออกมาพูดเพื่อที่จะแบบว่าให้ย้ำไปยังสองนักแข่งอีกนะครับอีกทีนึงว่าเฮ้ยอยู่กับลุงนะเว้ยอย่าทิ้งลุงไปไหนนะเพราะว่าพวกเองเนี่ยคือศรัทธาของซูซูกินะครับคือเขาเรียกว่าเป็นความหวังของซูซูกิเลยจะไปไหนไม่ได้นะอะไรทำนองนั้นนะ จริงๆอยู่แม้ว่าอย่างที่ผมบอกไปในต้นคลิปนะครับว่าสัญญามันก็สำคัญถ้าตราบใดที่ยังไม่ได้เซ็นอะไรเป็นลายลักษณ์อักษรเนี่ย มันก็ไม่แน่เนี่ยจะกี่เปอร์เซ็นต์ก็แล้วแต่ต่อให้จะเป็น 2% 5% เนี่ยผมก็มองว่ามันเป็นโอกาสที่เขาจะไปอยู่ในทีมอื่น ก็เลยไม่รู้ว่าจะออกมาในรูปแบบไหนคือลุงเดย์แกก็ ชัดเจนตรงไปตรงมาอยู่แล้วใช่ไหมครับว่าอยากจะได้ทั้งสองคนนี้ร่วมทีมนะ เอาจริงๆเนี่ยทำไมแกถึงมั่นใจนะครับว่าจะทำให้สองคนนี้ยิ่งใหญ่ขึ้นมาได้ ผมว่าแกมั่นใจในตัวแกเองด้วยในส่วนหนึ่งนะอันนี้เป็นบทวิเคราะห์เพิ่มเติมมาจากผม คนมันเคยยิ่งใหญ่มา อดีตไม่ธรรมดานะครับดาวิดี้บริวิโอคนนี้นี่คือคนที่พาวาเลนติโนรอสซี่ยิ่งใหญ่มาแล้วสมัยที่อยู่กับยามาฮ่า พวกเขาทั้งสองนี่ก็ต้องเรียกว่าเป็นโอ้โหเป็นเคมีที่สมบูรณ์ที่ลงตัวกันมากๆในตอนนั้นนะก่อนที่จะแยกย้ายกันออกไปนะรอสซี่ก็ยังไป ยิ่งใหญ่กับกุนซือ อื่นๆแล้วก็ย้ายหาประสบการณ์ในทีมใหม่ๆในขณะที่บริวิโอก็ สุดท้ายเจอซูซูกิเนี่ยดึงตัวขึ้นมาทำทีมก็คงจะมองว่าประสบการณ์ในการทำเครื่องสูบเรียงของแกไม่ธรรมดาเนี่ยเห็นไหมฮะ ดังนั้นตรงจุดนี้ผมเลยมองว่าแกก็มั่นใจในตัวแกเองเหมือนกันว่า โอ้โหคนมันเคยพาสูบเรียงคว้าแชมป์โลกมาแล้วใช่ไหมล่ะแล้วแกจะมาทำกับซูซูกิอีกสักครั้งหนึ่งมันจะไม่ได้เชียวเหรอ เนี่ยนะครับมันก็เลยทำให้มองออกมาว่า ก็มีความมั่นใจทั้งตัวนักแข่งแล้วก็ทั้งตัวกุนซือใช่ไหมครับ ก็ต้องมาติดตามดูนะครับว่าแกหวังไว้เยอะขนาดนี้เนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างสำหรับอเล็กลินก็ต้องบอกว่ายังมีอะไรที่มันไม่คงที่อยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็ทุกคนแหละถ้าตัดมาเกตออกไปเนี่ยทุกคนจะดีเป็นบางสนาม นะฮะทุกคนจะรู้สึกว่าโดดเด่นขึ้นมาบางสนามแต่จะไม่ค่อยแบบว่านิ่งเหมือนกับมาเกตเท่าไหร่นี่คือสิ่งที่ทางอเล็กลินเนี่ยจะต้องปรับเนื้อปรับตัวนะฮะ ทีนี้เมื่อพูดถึงสัญญาเนี่ยอันนี้ก็คือแกก็พูดเฉียดมาหน่อยนึงเรื่องของอาจจะมีแนวโน้มนะครับว่าจะต้องได้ยืดสัญญาไปอีกถ้ามันไม่ได้แข่งขัน สักสนามเลยในปีนี้เราคุยกันไปเมื่อรายการเมื่อวานใช่ไหมฮะว่าทางบอสของ SRT ของ Yamaha เนี่ยก็อยากให้มันเป็นไปอย่างนั้นเหมือนกัน นะแต่มันละเอียดอ่อนนะครับทุกคนหลายคนถามผมมาว่าตกลงว่าคนนั้นคนนี้จะได้อยู่ไหมสัญญาจะยืดไม่ยืดอะไรยังไง มันละเอียดอ่อนตรงที่ว่ามันมีเรื่องของสปอนเซอร์เรื่องของเม็ดเงินเรื่องของอะไรต่างๆเกิดขึ้นมาใช่ไหมฮะอาจจะต้องจ่ายเงินชดเชยอะไรกันยังไงผมไม่ทราบได้ในตรงนั้นมันไม่ใช่ว่าจะมาตกลงอะไรกันได้ง่ายๆใช่ไหมล่ะเพราะว่าตั้งปีหนึ่ง นะมีสัญญาคาอยู่แต่ไม่ได้ลงแข่งสักสนามเนี่ยมองมุมนึงมันก็ไม่แฟร์นั่นแหละ ใช่ไหมฮะก็ต้องมาดูกันอีกทีว่าจะออกมารูปแบบไหนยังไงกันเพราะว่า MotoGP เนี่ยมันเป็นเรื่องของเม็ดเงินของธุรกิจถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าได้เปรียบเสียเปรียบอะไรกันขึ้นมาเขาก็ต้องหาทางไกล่เกลี่ยให้มันเป็นธรรมกับทุกฝ่ายที่สุดใช่ไหมฮะ โอเคครับทุกคนเดี๋ยว ย้ำอีกทีนึงนะครับสำหรับใครที่อยากจะติดตามการเล่นเกมของนักแข่ง MotoGP เนี่ยวันอาทิตย์ก็ยังเวลาเดิมนั่นแหละนะไปถ่ายทอดช่องเดิมรู้สึกว่าถ่ายทอดทางเว็บไซต์หลักของ MotoGP ด้วยนะครับแล้วก็เป็นช่องหลักใน YouTube นั่นแหละหาไม่ยากหรอกพิมพ์คำว่า MotoGP เดี๋ยวก็เจอแล้วนะฮะ10 นักแข่งที่จะมาร่วมเล่นเกมกันก็มาคอยดูนะครับว่า ใครจะเป็นยังไงผมไปตามดู IG ของนักแข่งแต่ละคนนี่ก็ซุ่มซ้อมกันหนักอยู่เหมือนกันนะเรียกว่าแม้จะเป็นการแข่งขันเกมแต่ไม่ยอมกันง่ายๆแน่นอนอเล็กมาเกสจะยังยอดเยี่ยมคว้าดับเบิลแชมป์ได้หรือเปล่าก็มาตามลุ้นตามเชียร์กันนะครับโอเคนะฮะวันนี้ลาทุกคนไปก่อนเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ